ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง และมีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน
จากกิจกรรมเส้นที่ลากตาม แนวรอยขอบน้ำแต่ละเส้นบอกความสูงเท่ากันหรือไม่อย่างไร เส้นความชันที่ เส้น เส้นชันความสูงที่สร้างขึ้นมีลักษณะแตกต่างกัน กับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิประเทศที่ศึกษา ซึ่งเส้นชันความสูงแต่ละเส้นไม่ตัดกัน เส้นชันความสูงเส้นเดียวกัน จะลากผ่านภูมิประเทศที่มีระดับความสูงเท่ากัน และแบ่งพื้นที่ออก เป็นด้านที่มีความสูงมากกว่า และด้านที่มีความสูงน้อยกว่า เกาะจำลองที่สร้างขึ้นสามารถลากเส้นตามแนว รอยขอบน้ำได้กี่เส้น และแสดงค่าความสูง ของเกาะประมาณเท่าใด สิบหก เส้นประมาณ เจ็ดร้อย เมตรครับ เส้นที่ลากตามแนวรอยขอบน้ำ ถ้าตัดผ่าน ร่องน้ำหรือหุบเขา จะมีลักษณะอย่างไร ครูขาครับผม ครับข้อสี่นะครับ เส้นที่ลากตามแนวรอยขอบตามแนวรอยขอบน้ำนะครับ ถ้า ตัดผ่านพื้นที่ที่มีความชันน้อยกับความชันมากนะครับมี จะมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับตอบก็คือเหมือนกันนะครับ ส่วนห้าครับ เส้นที่ลากตามแนวรอยขอบน้ำ แต่ละเส้นเทียบได้กับ สัญลักษณ์ใดในแผนที่ภูมิประเทศนะครับ ก็จะเทียบด้วยกับ เส้นแม่น้ำลำคลองแล้วก็ พื้นน้ำขนาดใหญ่นะครับ ส่วนข้อที่หกนะครับ ถ้ากำหนดให้เกาะสูง หนึ่งพัน เมตรนะครับ จะมีเส้นความชัน เส้นชันความสูงกี่เส้นนะครับ ก็คือสองเส้นนะครับขอบคุณครับ